พี่น้อง กลับมาแล้วจ้า ดูดีดูดี นี่แหละพี่น้อง ปีนี้แรง ธรรมดาได้เต็มองค์อาญะมึงปีนี้พี่น้องเอ้ย มึงยาย มึง มันแรงพี่น้อง ปีนี้มันแรง ธรรมดาปลาโตทอนขวดน้ำโคกเนาะยายเนาะ
แม่น หลายพี่น้อง
สูบอีกโดนเติบอยู่ สูบอีกโดนเติบ
เออ มันแล้ว มันว่านี่บ่ได้
มันก็ลงมาเก่าเนาะ
มันบ่มีผู้มันสิไหลลงคือเก่า
จ้า
แต่ว่าได้ไปตอนนี้มันสิ
เป็นตามีป่าบ่ล่ะฮึปีนี้
มันก็สิได้เย็นอยู่ดอก
ใช่ถามเนี่ยนี่
แม่น สูบปลาเด้อพี่น้องมามามาซอยเก็บปลาแน่นี่ สูบ <laughs> อัดคลิปอัดคลิป สูบปลาอยู่นะ พวกนี้แม่นั่งเถอะเลยพุ่น เด้อสูบปลาหน้าคู่หนุ่ยมื้อนี้นุ้ยซ่าปลาแซ่บ สิได้เมนูปลาเผาบ่มื้อนี้ ถ้ามีปลาบ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันพี่น้อง ส่งตัวแทนจากโรงเรียนมาซอยน้ำแมมให้น้ำแมมมาเก็บซอยเด้อจูนิ้วแน่โบ ส่งตัวแทน แม่ครัวโรงเรียนแล้วเล่าของแท้ โอต่อไปพุ่น พุ่นพุ่นต่อน้ำไปพุ่นพี่น้อง ออกน้ำ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งตอนน้ำบกกับตอนเก็บปลา ในเวลาลงเก็บแล้วพี่น้องน้ำบกแล้ว มาเบิ่งมาสิได้แขบ่มื้อนี้ โอ้ยเสียงกับบ่ยัง ท่านในปีใหม่อยู่โอ้โอ้โอ้คือตัวใหญ่แท้ เอาเลยพุ่นไม่ใช่แม่มได้ตัวโอ้อย่าไปอย่าไป เนี่ย เสี้ยนตัวไหม โชว์หน่อยโชว์หน่อยเอ้ย ว่าเธอแน่นอนเดี๋ยววะ เมื่อสิบเมื่อสิบ มาได้พี่น้องเด้อมาจับปลามาจับปลา <laughs> ไปละ ทีมงานเมื่อสิบ เออแล้วเอาคืนเอาคืนเอาคืนแล้วแล้วแล้ว บ้า ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว บุกแขมันได้
โอ้มาจับเลยตัวเนี่ย
ฮะ ปลาดุก โอ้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 เบ้ย ปุ่นปุ่นปุ่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลงมองหันลงมองหันพร เฮ้ ได้แค่ไงอีกแล้ววะ พูดน่ะ ของแท้ของแท้ เฮ้ <laughs> โอ้ เป็นแต่คืออยู่กลมไม่ใช่พ่อปลา เก็บปลาใส่เดียนไงเนี่ย <laughs> ไงกักไงเนี่ย
เห็นเป็นที่เนาะ
เออมันเป็นยังไงนะตานะ
ตัดระวังมันแรงเหรอ
แม่ยับขึ้นมาแบบนี้เนี่ย เอาหน้าแม่มยกเออปาดแค่บัดเนี่ยแค่ แค่แท้ นั่นกันบดแล้วเพิ่นอยากขึ้นมาต่อเพิ่นฮ้อนว่าหั่นน่ะ ยายได้ทองม้วนเถอะ มันเรียกปลาไหมแม่ ไม่ถึงที่ไม่วายชีวาวาด อย่าพึ่งเดือนหงายข้าร้อน คนโซ <laughs> แม่ โยโฮคนโซนะจ๊ะ <laughs> ให้เมียไทยลงไปเล่นขี้ตมให้มันเป็นตะเบิงดีเนาะ <laughs> ได้โตงันจักห้าสิบโตอีมวนเนาะนะแม่ม ลูกมันติเอาเอาเอาแม่มันเอาแม่มันอย่าไปเอาลูก บักคูรูหันไปใส่มา โอ้พุ่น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 ทั่วทั่วไปพุ่น หาลังยานี่สิได้กบตัวน่ะ
แน่ดอกมันอาจอยู่ในหันละเดี๋ยวก็ออกมาเรื่อย
เออเนี่ย ไม่แน่นอน
ๆแล้วแม่มัน
เอาอย่าปล่อย <laughs> โอ้ย ห้ามปล่อยให้หลุดมือเออ อันผู้นางท้ายคลิปนี่ก็พ่อแม่ธรรมดาเด้อพี่น้องฮ้อนอยู่เด้อ แต่ว่าใจรัก ตัวที่สิบแล้ว <laughs> ตัวที่สิบลงไป <laughs> ตัวเก่าเอานับเป็นสิบเอ็ดสัน อันมานั่งภาคมันนั่งภาคบอล มาเด้อผู้ใดเป็นเอฟซีหนุ่ยจองหนุ่ยสาผ้าแสบไม่ลงป่าซอยนี่น่ะ แบดเมิดแบดเมิด โอ้มีแม่มคือจังพอทับปลาคอ พี่น้อง กลับมาแล้วจ้าดูดีดูดี นี่แหละพี่น้องปีนี้แรง ธรรมดาได้เต็มองค์อาญะมึงปีนี้พี่น้องเอ้ย มึงยาย มึง มันแรงพี่น้องปีนี้มันแรง ธรรมดาปลาโตทอนขวดน้ำโคกเนาะยายเนาะ
แม่นหลายพี่น้องไป